bondilandtheseries ตอน งวดนี้มาแน่
เพื่อนๆวันนี้แม่ได้เลขเด็ดมา เลขนี้ออกชัวร์มากๆออกชัวร์เลยพรุ่งนี้หวยออกเดี๋ยวแม่เตรียมร่างกายให้พร้อมก่อนเริ่มจากคืนนี้ก่อนเลยเดี๋ยวแม่กินเจลลี่เมลอนจะได้พักผ่อนสบายเลย
เช้าวันต่อมา
วันนี้วันดีหวยออกมาเราจะมาลุ้นหวยไปพร้อมกันนะคะแต่ก่อนจะไปลุ้นหวยเนี่ยแม่ขอกินเจลลี่แคลเซียมสักหน่อยเพื่อแบบเดินไปรับรางวัลแบบแข็งแรงเลยแต่ถ้ารางวัลใหญ่มาก็ต้องจัดเจลลี่ปาร์ตี้ไปฉลองเลยพูดแล้วก็ไปลุ้นรางวัลกัน
รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 เลขที่ออก 205690
แม่ฮะแม่ฮะวันนี้หวยออกนี่ถูกไหมฮะถูกไหมวันนี้
โอ้ยถูกกินนะสิพอละวันหน้าแม่ไม่เล่นแล้วเลิกเลิกเลิก
แม่ไม่เป็นไรนะถึงแม่จะไม่ถูกหวยแต่แม่แข็งแรงนะฮะวิจีเห็นแม่ดูแลตัวเองอย่างดีเลยสุขภาพที่ดีถือเป็นโชคดียิ่งกว่าถูกหวยนะฮะ
โอ้ยลูกแม่นี่มันน่ารักจริงๆ
สุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องทำกันเองนะคะเพื่อนๆ
15 days later.
ลาลาลางวดนี้แม่ได้เลขเด็ดมาอีกแล้ว
ฮะ
ลาลาลางวดนี้รวยงวดนี้รวยคนจะรวยช่วยไม่ได้
เสียงอะไร แม่ฮะแม่ฮะเมื่อกี้เสียงอะไรอะ
แม่ถูกแน่ลูกงวดนี้
ไหนแม่บอกไม่เล่นแล้วไงไหนบอกว่าเลิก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 โอ้พี่ซีหัวจะปวดครับ
เรื่องราวของครอบครัวบอนดี้ที่บอนดี้แลนด์จะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในตอนต่อไปทุกวันเสาร์เวลา 10 โมง แล้วเจอกันตอนหน้านะทุกคน